เป็น intro แนะนำ สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรยามว่าง by ป้าเทียนนะคะ วันนี้จะชวนมาดองมะม่วงกันค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วโบราณนะคะ หน้านี้มะม่วงเยอะ เมื่อเช้าป้าเทียนไปสอยมะม่วงแล้วก็ได้เยอะนะคะ ดองเสร็จไป1ถังแล้วค่ะนะคะ อันนี้ดองเสร็จใส่หัวเชื้อไปแล้ว แล้วก็เหลืออีก3ถังนะคะ หน้ามะม่วงแบบนี้ แปรรูปมะม่วงเก็บไว้กินกันยาวๆนะคะ เก็บไว้ขายก็ได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวน อันนี้ป้าเทียนใช้หัวเชื้อนะคะ วันนี้จะดองแบบหัวเชื้อค่ะ หัวเชื้อที่ใช้ก็มีหลายแบบนะคะ เลือกเอาตามชอบเลยนะคะ วันนี้ป้าเทียนเลือกใช้ตรานกอินทรีนะคะ หัวเชื้อ1ถุงอันนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะดองมะม่วงได้16กิโลนะคะ ถังนี้ป้าเทียนใส่มะม่วงไป32โลนะคะ ถังกี่ลิตรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มะม่วงที่เราเก็บมาเรามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ มะม่วงที่ป้าเทียนใช้ดองก็จะมี2,000นะคะ ถังที่กำลังทำอยู่นี้คือมะม่วงแก้วโบราณ มะม่วงแก้ว เนื้อเขาจะแน่นนะคะ ถ้าเราได้มะม่วงแก้วก็จะดี แต่ถ้าไม่มีนี่เราก็สามารถใช้พันธุ์โชคอนันต์ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อเขาก็จะค่อนข้าง แข็งเหมือนกัน อันนี้ใส่ไปแล้ว1ถุงนะคะ ในถุงเขาก็จะมีสีผสมอาหารแถมให้มานะคะ แล้วก็อีกถุงหนึ่ง มะม่วงของเราเยอะวันนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลย เก็บสีผสมอาหารออกก่อน นั้นก็ผสมหัวเชื้อ ใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวทำละลายก่อนนะคะ ป้าเทียนขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะคะ อันนี้ล้างดีแล้วนะคะ ล้างมือดีแล้ว อันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเทียนจะใส่สีผสมอาหารที่เขาแถมให้มานะคะ ให้มันมีสีเหลืองสวยสักนิดนึง สีผสมอาหารทานได้นะคะ ไม่เป็นอันตราย แต่ว่า ก็ไม่อยากให้มันเหลืองเกินไปนะคะ เอาแค่นวลๆ ก็จะใช้1ถุง อันนี้ของเราก็หัวเชื้อของเราก็ไปดีบ้างแล้วนะคะ อันนี้ป้าเทียนก็เทลงเลยค่ะ ยังมีหัวเชื้อติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำที่เราใช้นะคะ น้ำประปาก็ใช้ได้นะคะ ก็จะ น้ำที่ใช้นะคะ ไม่ควรใช้น้ำฝนนะคะ ตามข้างสลากเขาเขียนไว้นะคะ ให้ใช้น้ำประปาก็ได้ น้ำทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้ามะม่วงที่เปียกฝนนะคะ เปียกน้ำฝนมากๆก็ อย่าเพิ่งเอามาดองนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้เราก็ใส่มะม่วง กับน้ำให้พอดีกัน เติมน้ำลงไปให้ท่วมได้เลย อันนี้หัวเชื้อป้าเทียนใช้2ถุงนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการดองมะม่วง1ถุงนะคะ จากนั้นเราก็จะมัดปากถุงให้แน่นค่ะ ถุงที่ป้าเทียนใช้นะคะ ซ้อนกัน2ใบ หรือถ้าใครไม่ใส่ถุงจะดองใส่ถังเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า อันนี้ ทุกครั้งที่ป้าเทียนดองก็จะชอบ ใส่ถุงพลาสติก2ชั้นซ้อนก่อนนะคะ มัดปากถุงให้แน่นค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการดอง จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ ฝาถังล็อก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ถังนะคะ อันนี้ก็ดองเสร็จแล้วค่ะ มัดปากถุงเช่นเดียวกัน มัดปากถุงให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ เก็บไว้1เดือนก็จะเอาออกมารับประทานได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ2ถังนี้ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วโบราณเหมือนเดิมนะคะ ลูกเขาก็จะสวยเนื้อแน่นนะคะ นี่แก้วโบราณของเรา ส่วนถังนี้นะคะ อันนี้จะใส่หัวเชื้อโลครึ่งนะคะ เพราะว่ามะม่วงจะน้อยกว่าไม่ถึง32โลนะคะ อันนี้มะม่วง20กว่าโล อันนี้จะเป็นโชคอนันต์ค่ะ โชคอนันต์ก็ดองได้นะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะแข็งพอๆกับมะม่วงแก้วโบราณของเราเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเทียนขอตัว ทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ มะม่วงวันนี้เราจะดองทั้งหมด4ถังด้วยกันประมาณ131กิโลค่ะ ก็ใช้หัวเชื้อประมาณ8ถุงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีมะม่วงนะคะ ก็ หน้านี้มะม่วงเยอะ นะคะ ถ้ามะม่วงแก่จัดดีแล้วก็สอยลงมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ดองเก็บไว้นะคะ เอาไว้กินตอนที่หมดฤดูกาลมะม่วง หรือเอาไว้ขายก็ อร่อยนะคะ สร้างรายได้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ